โอ้สองหมื่น
ข้าวกับตอน
ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับฮะ
มันก็สี่อาทิตย์ สี่สองเป็นแปด
อะไร
แปดสามยี่สิบเจ็ด มาหอดมาหอดเป็นตีจักบาทได้หรอ
โอ้ยผมจะบ้าตายครับ เด็กน้อยมันเกรียนฮะ มันโหลดตัวครับจนได้จนต้องได้ไปเขียนคีย์บล็อกเอาไว้ครับ จนจนต้องได้ไปเขียนโปรแกรมบล็อกเอาไว้ฮะ น้อยมันลองของมันชอบลองของเป็นเรื่องปกติครับเรื่องปกติที่ต้องเจอครับทุกร้านครับเด็กน้อยโหลดมันก็ไม่น่ากระทบนะมันก็เล่นมาหลายวันแล้วนะ ผมก็ สังเกตเห็นอยู่ครับผมก็พอดีเข้ามาทักทายก่อนเบรกนะครับขอโทษขออภัยขอโทษขอโพย ขอโวยขอวายหน่อยนะฮะ วันนี้ก็กำลังจะหาวิธีใส่ข้อความนะฮะบล็อกแชทสักครู่นะครับ มันยังน้อยอยู่เนาะ ดูดิยังน้อยๆอยู่เลย ครู่นะครับ บล็อกแชท สูงหกร้อย กว้างห้าร้อย เมื่อกี้กว้างแปดร้อยนะ สูง สี่ร้อยห้าสิบได้ปะ
มีซูมไม่ซูมไปเลยผมแทงให้อยู่
เงี้ยวน้อยกว่าเดิมอีก
ซูมไปเลย
เล็กจัง เอาสูงสูงแล้วกันเนาะ
ซูมไปเลยกูแทงให้มึงอยู่ออก
ก็ ไฮ
หนึ่งชั่วโมง
โอ้ โคตรแม่งเอ้ย
แหวนหนึ่งชั่วโมงนี่แหวน อ้าวยังเล็กอยู่เลย
รักแรก
มีวิธีกำหนดอยู่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูตอนนี้ก็เดี๋ยวผมกำลังปรับนี่ครับขอจะปรับปรับปรับก่อนนะครับฮะ
เอาเครื่องอันนั้นแต่ เครื่องนั้นเจ้าขึ้นไปไหม
มึงมันแกล้งทำไมมึงไม่ห้าเลยสัส
ไม่ขึ้นเลยสิเมื่อกี้มีคนปิดไงมีคน reset ไงไม่เป็นไรเปิดเครื่องอื่นไปก่อนได้ไปทำ
ว้าว
ก่อนเบรกนะครับมาดูผมทำอันนี้ให้ดูก่อนนะฮะค่าสำหรับใครที่จะ add ผมหรือจะอ่ายังไงกันก็ รอบสองทุ่มแล้วกันนะครับขอโทษด้วยครับวันนี้มีปัญหาที่คอยลองวิชา พี่ครับรับ add เฟซผมได้ไหมครับได้ครับ จะลังไหมอะไรก็ทักมานะครับ แต่อย่าทักสิบแปดบวกนะเหมือนเมื่อกี้นะครับวันนี้เจอสองลายครับเป็นวันที่ผมคิดว่าอย่างไงก็ต้องเจอเจอเด็กเรียนเข้ามา แชทด่า เขียนคีย์บอร์ดครับเราต้องเข้าใจฮะโลกนี้มันกว้างใหญ่นัก เราก็ต้องก็คือถ้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าครับแต่ถ้าเข้ามาด่า นู่นนี่นั่นนะครับแบบหยาบๆจำเนียงสองภาษากริยาสองสกุลผมก็ ก็ขอก็ต้องขอ ขออนุญาตแบรนด์เข้าไปนะครับตอนนี้กำลังจะปรับ ดู บล็อกแชท นะฮะให้มันดูดีก่อนนะครับกว้างกว้างไฮแปดร้อยกว้าง หกร้อยห้าสิบ อ่า โอเคนะครับตอนนี้มันยังดูเล็ก ปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อาจจะบังอยู่นะฮะ ก็เพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้เห็นข้อความตัวเองด้วยนะเออเวลาเรากลับไปดูเทปย้อนหลังเอ้ย ข้อความฉันนี่นะเหมือนผมผมก็พิมพ์เข้าไปเอ้ยข้อความผมนี่นะ config ก่อนครับแป๊บหนึ่งครับปรับค่ามันก่อน มีปรับค่าอยู่ อันนี้คืออะไร ความเข้มของตัวหนังสือ ความหนาของบล็อก สว่าง ปรับยังไงของมันวะแต่ละที่ <laughs> อันนี้คืออะไรวะ Color Picking อืมลองเซฟดูสิ
มันกวนตีน โอน พ่อปกครองโคตรกวนตีน
เป็นไงบ้างเนาะไหนดูสิไม่มันดีขึ้นเลยวะทำไงครับ
เรียกว่าบ่เจียมโต
เมื่อกี้มันมีคนมีแบ็คใหญ่ไง
ทำไมทำไดได้นี่
พรุ่งนี้ผมจะส่งรหัสบวกห้าจะส่งรหัสบวกห้าทีมผมครับ พี่ครับแอดเฟซผมได้ไหมครับ <laughs> ไงผม อยากอยากจะแหกใช่ไหมครับเนี่ยใครอยากแหกบอกนะครับ ตอนนี้ก็ยังปรับไม่นั่นนะเดี๋ยวเอา chat box ออกก่อนนะครับ ต้องคุยกับเพื่อนๆก่อนเมื่อกี้อ่าใครเนาะใครกันแอดเรามา ใครเนาะใครกันที่เราขี่คอ รู้แล้วแล้วก็
ทำให้เป็นโปร่งใสน่ะเหรอ
อืม
ก็น่าจะมี
มีอยู่มีอยู่ วิธีทำให้โปร่งใสนะครับผมยังอืมอืม ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับผมก็คงจะต้องไปทำ back color color ตรงจีอะไรนี่ให้มันดีขึ้นนะให้มันโปร่งใสนะเพราะว่าก็ยังไม่ ก็ยังไม่ก็ยังไม่ใสผมให้พี่บวกผมไม่ซีเรียสงอ
คือเนาะ
ใจบวกเนาะ
ตอนไม่บวกนี่ไม่ซีเรียสหรอก ตอนบวกเห็นทีหลังไง
เห็นบวกเลี้ยวเบกติดนะ <laughs> ผมก็บ้าบวกไปงั้นแหละครับ เวลเบกมันก็เสือกบ้าติดกับผมอีกไอ้บ้าเนี่ยเสือกบ้าติดอีกจะปีต้นเพิ่มกันเลยนะสแต็กนิดๆหน่อยๆก็เอานะฮะ แนะนำครับ staff coach เรา เนี่ยผมเนี่ยจะทำให้ไอ้เนี่ยมันห้าดาว แล้วมันจะเพิ่ม overall แล้วเข้าไปอีกปกติปกติถ้าเราทำทีม full full บวกสองนะมันจะมี ลา ไลท์ อ่านี่มีอะไรบดอ่ะอ่านี่ฮะมี โบนัส best player กับโบนัสทีมบวกสองถึงบวกเจ็ดนะ ถ้าทำ overall เข้ามาอีกนะเรามองมันจะได้ stat เพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง อันนี้มีผล มีผลนะครับ ไม่ผลไม่มากก็น้อยเลย ไม่น้อยก็มากครับ เอ๊ะมีผลมากอยู่นะ นิดๆหน่อยๆก็คือ stat นะฮะผมคงโอ้ยผมอึดอะไรนี่ครับ อย่างเมสซี่เขาอึดไม่ถึงขนาดนี้นะ ถ้าหากว่าไม่มีนี่ครับความอึดบวกอีกแปดนะฟิโก้เห็นไหมฮะ เนี่ยตรงสือมีสีสันเลยนะ stat เวลเบกนี่ครับ speed ต้นความอึดโอ้ย เวลเบก โอ้ยเอาจะไม่มีเงินเลยเนี่ย
ไปน้ำไปนอน ไปน้ำไปน้ำไปน้ำ ไปน้ำไปน้
สองร้อยยี่สิบสี่ เอ็ม กับแปดสิบเก้าเลยครับจากสามร้อยครับหมดกันนะ ก็ สลับ ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีก็คงเข้ามาล่ำลาแอดไป ได้ไหมครับ คุณแคนเดมอน พาเจ๋งพาเจ๋งฟีฟ่านะครับได้ครับแอดมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคัดคนออกแล้วก็โอ้ดูเพื่อนแต่ละคนนะ ไม่มีใครอาร์ตคนเล่นเยอะมากก็คงต้องล่ำลากันด้วย อ่า สิบเอ็ด ก็ คงต้องล่ำลากัน ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยมีปัญหานิดหน่อยเด็กน้อยลองของนะผมก็ยังไม่กล้าเล่นเลยว่าจะมันจะแหลกอีกไหมก็คงจะต้องกล่าวคำว่า สวัสดีสวีดัตขอบคุณทุกๆท่านนะครับบางท่านอาจจะตกหล่นโดนกันไม่ครบนะครับโอ้โหโดนมานี่ เลย สาม กี่โมงกี่โมง สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสามชั่วโมงโดนกับเพื่อนๆอย่างเดียวเลยเอ้ยก็ไม่เดินดิหนึ่งสองสามสามชั่วโมงเองนะ ก็กลับมาอีกทีนึงนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสองทุ่มนะครับเรามาเจอกันตอนนั้นคงจะได้ฉากกันมันๆนะครับสำหรับ เบรกนี้ช่วงนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ประเทศไทยรวมหน่อไม้บ่ใส่ยะนาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาหน่อยได้ไหม ขอให้ใจสีทางสว่างให้ผม